ซุ่มเพิ่นกินน่ะนะ
ก็บอกว่าแซ่บแซ่บ
น้ำบักแตงลงเพิ่นเฮ็ดเนาะ
เธอกับแซ่บตอนนี้นะเธอเนาะ ดีใจตัวละลูกสาวมัน เอาจักกำกันน่ะ
จบบัดนี้บาด
มาพี่น้อง
ดีใจเนาะ
จบทั้งมัน
เอาต้องบัดเจนคือจะสักกันแล้วกันเนาะ บัดเจนคือจะราคาเดียวกันแล้วกันน่ะ
ผู้เบิ่งอยู่บ่ มันถืกตีนกูเต้นบ่ดีน่ะ เห็นบ่
เอาคนสิทายเอากินบักพริก
โอ้ย
โอ๊ย มันไม่ดี อย่ามากระตุ้นกัน
เอาอีกจักรอบป่ะเฮา อีกรอบนึงเนาะ
จัดไป
ไม่เป็นไร
จัดไป
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแจกข้าวก่อน
จัดไปอ่ะ
ยายหัวบอกว่าโทรมาว่าให้กินเผ็ดนะ
เขาเป็นห่วง
นะ
ใช่ไหมคะ แหมจะไม่ให้จัง
เอาซ้อนเลย เอาซ้อนเลย
บ่ซ้อน
มาสิกลุ่มกระหมูจะกินหรอกค่ะ ไม่ซ้อนก็ไม่เป็นไร มือตีนสะอาดค่ะ
เอาซ้อนมา
โอ๊ย มันจะแดกอะไรมากมาย ตัวนั้นเอาไว้นั่นแหละ
เก่งมากเลย
มันไม่มาลองแล้วมา
เออ เนี่ยมันคือไก่
นั่น นั่น
จะให้ได้ยินข่าวว่ายายขอโพดบักพริกเข้าโรงพยาบาล
เออ แม่น